จากผู้สร้าง The Buddha เมื่อความชั่วร้ายรุกรานแผ่นดิน มีเพียงอำนาจของหินศักดิ์สิทธิ์ และเขาคนนี้ ที่จะหยุดยั้งมัน จากเจ้าชายผู้อ่อนแอ สู่ความหวังของแผ่นดิน ร่วมเดินทางไปกับเหล่าผู้กล้า ซิซิราเจ้าหญิงผู้อ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอ อลันเดส องครักษ์ผู้พิทักษ์แผ่นดิน ซาฮา ปรมาจารย์ผู้รอบรู้แห่งขุนเขา อิซา นักรบผู้แข็งแกร่งดุจหินผา ด้วยพลังหินศักดิ์สิทธิ์ จะพิชิตมารร้ายให้สิ้นซาก อนันตา ศิลาพิชิตมาร ผลงานเกริกเกียรติโดยทีมงานคนไทย ที่มีส่วนร่วมเขียนการ์ตูนของวอลต์ดิสนีย์อย่าง The Lion King และทาซาน ร่วมเดินทางไปพร้อมกัน สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้ในโรงภาพยนตร์